สวัสดีครับ ผมยศวรรณสิริพรวัฒน์เป็นครูฝึกประจำศูนย์บริการ V Group Honda ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้าสอบถามเข้ามาครับผมว่าต้องการจะเปลี่ยนภาพพักหน้าจอนะครับในหน้าจอของรถรุ่น Civic หรือว่า CR-V นะครับจะเปลี่ยนภาพพักหน้าจอต้องทำยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูครับผมอันดับแรกเลยนะครับ ก็เตรียมแฟลชไดรฟ์นะครับผม แล้วก็เซฟรูปภาพใส่แฟลชไดรฟ์นะครับผมแต่มีข้อกำหนดนะครับว่าไฟล์รูปภาพนะครับจะต้องไม่เกินห้าเมกะไบต์นะครับแล้วก็ขนาดรูปภาพจะต้องไม่เกินนะครับแปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบพิกเซลนะครับต้องเล็กกว่านั้นนะครับถ้าไฟล์ใหญ่กว่านั้นนะครับจะไม่สามารถ โหลดเข้าไปใช้เป็น wallpaper ได้นะครับผมเดี๋ยวลองสาธิตดูนะครับในแฟลชไดรฟ์นี้ผมเซฟไฟล์มาสองขนาด ขนาดแรกนะครับจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ขนาดที่สองนะครับก็จะเป็นไฟล์ตามขนาดที่เขากำหนดไว้นะครับผมจะเป็นไงไปดูกันครับอันดับแรกก็เสียบไปใน ยู เอส บี นะครับช่องที่มีรูปโทรศัพท์นะครับเสียบไปในช่องนั้น เสียบไปได้เลยนะครับทั้ง CR-V ทั้ง Civic นะครับเสียบไปในช่องที่มีรูปโทรศัพท์นะครับก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็กดเข้ามาตั้งค่านะครับ ตกลงหน้าจอก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เข้า ตัวเมนูนะครับเข้าตั้งค่า ครับผมแล้วก็เข้าตั้งค่าระบบครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลื่อนไปหา ปึ๊บนะครับ อ่าเป็น อ่าเข้าเลือกประเภทนาฬิกาก็ภาพพื้นหลังนะครับ กดเข้าไป อันนี้เขาจะมีเป็นนาฬิกานะครับเราจะสามารถเลือกนาฬิกาได้นะครับแล้วก็เลือก wallpaper ได้นะครับผมถ้าโดยปกติเนี่ยนะครับ wallpaper เขาจะมีให้เลือกเป็น Galaxy กับ Metallic สองอย่างนะครับถ้าเราต้องการจะเพิ่ม ตัวรูปของเราเข้าไปเป็นภาพพื้นหลังนะครับเรากดเพิ่มใหม่ตรงนี้ นะครับกดคำว่าเพิ่มใหม่นะครับ ทีนี้เขาก็จะขึ้นรูปของผมมาแล้วนะครับสองรูปที่ผมใส่ไปรูปแรกอันนี้นะครับข้างบนแบตกุญแจอ่อน เจ พี จี เนี่ยนะครับ อันนี้ไฟล์ใหญ่ จะไม่สามารถนำเข้าได้ นะครับกดไปเขาจะไม่ให้เข้านะครับ แล้วก็ รูปที่สองนะครับอันนี้ไฟล์ที่ขนาดเล็กลงมานะครับขนาดตามกำหนดเขานะครับ ก็ไม่เกินแปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบพิกเซลนะครับอันนี้ พอกดเข้ามาอันที่สองเนี่ยจะเขียนว่าเริ่มนำเข้าได้นะครับแล้วกดกดเริ่มนำเข้าได้เลย นะครับพอนำเข้าเรียบร้อยนะครับทีนี้เขาก็จะขึ้นมาให้เลือกแล้วครับว่าแบตกุญแจอ่อนนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อรูปภาพที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ จะดูตัวอย่างก่อนก็ได้ว่ารูปเป็นยังไงนะครับ หรือจะตั้งค่าเลยก็ได้นะครับ อันนี้ถ้ากดดูตัวอย่างนะครับปึ๊บ เขาจะโชว์ภาพตัวอย่างมานะครับ ว่า ภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูปแบบแบบนี้ เราต้องการจะตกลงไหม ถ้าเราต้องการจะเลือกเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็กดตกลง นะครับ เนี่ยเราก็ตั้งค่า เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เวลาภาพพักหน้าจอนะครับ เขาก็จะโชว์เป็น รูป wallpaper ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ก็ กดข้อมูลครับ แล้วก็กดนาฬิกาภาพพื้นหลังนะครับ เขาก็จะโชว์ภาพนี้ขึ้นมาที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนภาพพักหน้าจอนะครับ อันนี้สามารถทำได้ในรถรุ่น Civic นะครับ ที่มีหน้าจอแล้วก็ CR-V นะครับ ที่เป็นหน้าจอ ดี เอ เจ็ด นิ้วแบบนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยการใช้งานตรงไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ